ความทรงจำดีๆของชาวอเมริกันแหล่งสุดท้ายใกล้จะจบลงแล้วครับ <laughs> นั่นก็คือ Best Buy นี่เองฮะจริงๆ Best Buy นี่ก็ไม่ใช่ความทรงจำเฉพาะสำหรับชาวอเมริกันเท่านั้นนะสำหรับผมเองก็มีความทรงจำดีๆที่ Best Buy มาตั้งแต่สมัยที่เพิ่งมาอยู่อเมริกานะครับคือ Best Buy มันเป็นเหมือนสถานที่ที่แบบสำหรับคนที่ชอบเครื่องเสียง home theater ทีวีเกม ภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยมันจะถูกรวมอยู่ในห้างนี้เลย ถ้าย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ ก่อนที่จะมาเป็น Best Buy เนี่ย มันเป็นร้านที่ชื่อว่า Sound of Music ตั้งอยู่ในรัฐมินนิโซตา หลังจากนั้นพอมาถึงช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เนี่ยเขาโดนทอร์เนโดถล่มร้านเละเทะเลย ก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ เป็น Best Buy มาถึงปัจจุบันนะ สำหรับน้องดีถ้าเข้า Best Buy แล้วชอบอะไร
เกม
เกมใช่ไหม
ใช่
สำหรับผมเนี่ยเข้า Best Buy ผมจะชอบหนังแล้วก็ home theater ครับ พวกลำโพงเครื่องเสียงอะไรเงี้ย ซึ่งมันเลยทำให้ห้าง Best Buy เนี่ยถูกจริตกับผมมาก ๆ นะครับ พี เอส ทรี ผมก็ซื้อที่ Best Buy นะครับ ตอนออกมาใหม่ ๆ เนาะ
PlayStation three, baby, PlayStation three!
พี เอส โฟร์ รวมไปถึงแผ่น ดี วี ดี แล้วก็ Blu-ray นะครับ ก็ซื้อที่ Best Buy แทบจะทั้งหมดเลยนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมเดิน Best Buy มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์นะ ที่ไม่ได้มีเทศกาลอะไรนะ Best Buy ก็จะมีคนเนี่ยเดินซื้อของเยอะมากในแต่ละวันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ย Best Buy คนน้อยลงอะ่ะ แล้วบางสาขาก็ปิดด้วยนะ นั่นก็เลยทำให้ผมเริ่มไปหาข้อมูลนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ Best Buy กันแน่นะครับ เหตุผลก็มาจากคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่าง Amazon ครับ lifestyle ของลูกค้าหรือคนทั่วไปในปัจจุบันเนี่ยดูช้อปปิ้งผ่านโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นอย่างนั้น แต่ไม่ใช่สำหรับผม ผมเนี่ยยังติดที่จะมาดูของด้วยตัวเองที่ห้าง Best Buy อยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Home Theater ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กล้องถ่ายทำคลิปทั้งหมดของผมตั้งแต่เริ่มต้นทำช่องเลยนะ ผมก็ซื้อที่ Best Buy ทั้งหมดนะครับ ไม่เคยซื้อออนไลน์เลยเพราะว่ามันมันสามารถเห็นของถูกใจแล้วซื้อกลับบ้านได้เลย ใช้ได้เลย ไม่ต้องรอไง แล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเงี้ย ผมก็สามารถกลับมาเปลี่ยนที่ Best Buy ได้เลย แล้วก็ได้ของใหม่กลับไปเลย โดยที่แบบไม่ต้องรอส่งพัสดุกลับไปกลับมา แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วไง Best Buy กลายเป็นสถานที่ที่หลายๆคนนะครับ มาดูของจริงๆ มาจับมา test แล้วก็กลับบ้านไปสั่งในเว็บ Amazon แต่ผมก็ได้ข่าวมาว่า Best Buy กำลังสู้ยิบตานะครับกับ Amazon ฮะ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มกลับมาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเดี๋ยวรอวัน Black Friday ซึ่งเป็นวันที่ Best Buy busy มาก ๆ แต่ก่อนจะไปถึง Black Friday เนี่ยก็นี่นะ Pick and Peel น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หลายคนดูคลิปผมแล้วลองไปหาซื้อมาชิมเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกว่ารสชาติดีจริง หอมไม่เหมือนน้ำมะพร้าวเผานะ มันเหมือนน้ำมะพร้าวสดซะมากกว่านะลองดูสำหรับใครที่ชอบน้ำมะพร้าวนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ Max Value นะ วันนี้คือวัน Black Friday ปกติแล้ว Best Buy เนี่ยจะต้องคึกคืนมาก ๆ ช่วงที่ผ่าน ๆ มาสมัยก่อนที่ผมเคยถ่ายคลิปในฮิวสตันเนี่ย มันจะแบบล้นน่ะถึงขนาดแบบมีคนมากางเต็นท์รอแบบเที่ยงคืนเปิดอะไรเงี้ย มาดูกันว่าปีนี้ Best Buy จะเป็นยังไงบ้าง Black Friday ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เห็นไหมฮะ Friday November ยี่สิบแปด นะครับ มาเริ่มกันที่สาขาที่มันวุ่นสุดๆก่อนตรงนี้ มาแล้ว
ทีวีจังเนี่ย
อุ้ยทีวีถูกมากเลย เจ็ดสิบห้า นิ้ว
แบบ
สามร้อยแปดสิบ ดอล
save save three hundred twenty dollars.
ลดลงมาครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นไซส์ทีวีที่ผมเอาไว้ใช้ตัดต่อปัจจุบันนะ ปัจจุบันนะผมใช้ของ Sony ซื้อมาได้ปีเดียวแม่งแบบ <laughs> backlight เสีย แต่เห็นมีคนบอกว่าเปลี่ยน backlight ได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม แต่แบบ สองร้อยเองอะมันก็ถูกนะ ส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อน Black Friday เนี่ยผมจะมา Best Buy ก็จะมาซื้อ หนังแผ่นเอ่อ Blu-ray เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแผ่นหนังขายแล้วนะ เป็นอะไรที่น่าเสียใจมาก ๆ เลย คือทยอยออกไปเมื่อประมาณ สอง ปีกว่าๆที่แล้วนะครับ เขาบอกว่ามีเฉพาะขายในออนไลน์เว็บไซต์ของ Best Buy เท่านั้น แต่ว่าไม่มีตั้งในหน้าร้านแล้วเสียดายมากเลย ไหน
พี เอส five Pro save one hundred.
อ๋อนี่โปรโอ้ลดเป็นร้อยดอลผมว่ามันก็ยังดูเงียบอยู่ดีนะ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะ ดูดิ มันก็ไม่ค่อยมีคนอยู่ดี เดินสบายๆ เหมือนวันธรรมดาธรรมดา ไม่ได้เป็น feel เหมือน Black Friday เลย ส่วนใหญ่ Black Friday ก็ทีวีเนี่ยแหละ คนจะสอยเยอะที่สุด แต่นี่ยังเหลือตึมเลยนะ ดูดิ ไม่แน่ใจว่าที่ฮิวสตันยัง busy เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ฮิวสตันคนจะเยอะกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อันนี้ผมอยู่ที่ออสติน ของเหลือบานเลย คือไม่ต้องแย่งกันน่ะไปเดี๋ยวเราไปอีกสาขาหนึ่งครับ ไม่แต่งตัวไม่หนาวใช่ไหมเนี่ย
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอเมื่อกี้บอกหนาว
ไม่หนาว
ดูร้านข้างๆนี้เขาขึ้นป้ายแล้วนะ going out of business เลยนะ ทุกอย่างลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โถโถโถ ถึงแล้ว Lakeline Mall เรามากันอีกสาขาหนึ่งครับ
สาขาที่เราไป
สาขาเนี้ย เออใกล้บ้านเรามาก เรามาตรงนี้ประจำในวันธรรมดาธรรมดาเวลาจะมาดูพวกอุปกรณ์กล้องหรือทีวีก็จะมาที่นี่แหละ <laughs> วันนี้เซอร์ไพรส์เลย รถ
เต็มเลย
เต็ม parking อ่ะ ปกติ mall นี้มาทุกครั้งนะคือเปี่ยวมากอ่ะ รถน้อยมากจะกระจุกกันอยู่แค่ข้างหน้านิดเดียว อ่า สาขาใกล้บ้านครับ ดูซิว่าจะคึกคืนแค่ไหน
ตรงนี้รถติดเลยนะ อะไรนะรถติดเลย
รู้ไม่รู้ไม่รู้
รถติด
คนตึมเลย เข้าทางนี้ มาตรงนี้ เดินนำเดินนำ ไป ไปทางนี้ทางนี้ คนเยอะไหม
เยอะกว่าอันนั้นนะ
เหมือนจะเยอะกว่าไอ้ตรง location ที่เราว่ามัน busy นะ อยากได้ไมค์ตัวเนี้ย โซนี่ไทยเคยให้ผมใช้ตอนอยู่ไทยแว็บหนึ่ง ก็เสียงดีอยู่นะ แล้วช่วงนี้ ไอ้ Sony เอ หกพันหก ของผมเนี่ยมันมันมีปัญหา เหมือนมันมีชิ้นส่วนอะไรอะไรไม่รู้อยู่ข้างในมันหลุดมันก็แก๊กก็แก๊กคือมันยังถ่ายได้นะแต่ถ้าเกิดถือ handheld ถ่ายอ่ะ มันจะมีเสียงเข้าไปใน เข้าไปในกล้องอ่ะเสียงเสียงจากตัวกล้องอ่ะมันก็แก๊กก็แก๊ก มันน่ารำคาญมาก ถ้าถือ handheld จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตอนแรกนึกว่าเป็นที่ไมค์หัวกล้องมันเสื่อมมันเสียแล้วมันก็เลยดังก๊อกแก๊กไม่ใช่เป็นที่ข้างในกล้องเลยเว้ย เหมือนมันมีอะไรไม่รู้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังดังตลอดเวลาแล้วเสียงมันจะเข้าไปหลังๆผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กล้องตัวใหญ่ของผม A เอ หกพันหก นะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อเวลาตั้งกล้องไว้เฉยๆไม่ขยับกล้องอ่ะเออจะใช้เพราะเสียงพวกนั้นมันจะไม่เข้าไปคือปัจจุบันเนี่ยผมก็จะพกกล้องเอ่อ ดี เจ ไอ Action ไฟว์ Pro ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีกล้องไว้สำหรับ insert B-roll อะไรพวกนี้พกไว้ในกระเป๋าก็คือ Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด นะ ซึ่งมาดูราคาปัจจุบันกันนี่คือ Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด แล้วดูราคาปัจจุบัน ยังแพงอยู่เลยครับ โคตรแพงเหมือนจะแพงกว่าตอนที่ผมซื้อมาตอนมันออกมาใหม่ๆอีกนะ ผมเก็บไว้อะไว้ซูมคือมันซูมได้ไกลมาก ที่ทุกๆคนเห็นแบบ เวลาภาพผมถ่าย insert อะไรเงี้ยไม่ใช่กล้องใหญ่เลยนะกล้องไอ้ Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด เนี่ยแหละพกแค่สองตัวนี้คือมันสะดวกมากเพราะถ้าเกิดไม่มีกล้องตัวนี้ไว้ถ่าย insert นะแล้วใช้แต่ Action Cam ถ่ายเนี่ยภาพมันจะแบนมิติมันจะไม่ได้เลย แล้วก็มันจะจับเหตุการณ์บางอย่างไกลๆไม่ได้ด้วย จึงจำเป็นต้องมีสองตัวซึ่งมันก็ยังสะดวกอยู่เนี่ยพกไว้ในกระเป๋าเสื้อ สบายๆเลย คนเยอะที่นี่ที่นี่คนเยอะกว่าตรงนู้นเนาะ นี่ผมมี soundbar ตัวนี้ครับ คือเสียงดีอ่ะ ดูพร้อมกับไอ้ซับวูเฟอร์อันเล็กนะ แล้วก็ลำโพง surround สองตัวข้างหลัง คืออยู่เลยเดี๋ยวนี้ดูเซตแค่นี้ หนังไม่จำเป็นต้องอลังการเหมือนเมื่อก่อนละ เชื่อไหมว่าอุปกรณ์คอมเนี่ยผมไม่เคยซื้อจาก Best Buy เลย Tesla ก็มีขายที่ Best Buy ด้วยนะ ที่ชาร์จ
แต่ทำไมเล็กจังอ่ะ
เอาแบบแบบชาร์จทิ้งไว้ แปด ชั่วโมงไงทั้งคืน มันไม่ใช่supercharge ไงครับ Best Buy สาขาสุดท้าย ลืมปิดเพลงอ่ะเออเรามา Best Buy สาขาสุดท้ายครับของวันนี้ ปกติแล้วสาขาเนี้ย คือเงียบยิ่งกว่าตรง Lakeline Mall ใกล้ๆบ้านผมนะ หมายถึงวันทั่วๆไปนะครับ นี่แบกทีวีกันออกมาแล้วคือคืน สาเหตุที่ผมเลือกมาถ่ายวัน Black Friday เนี่ยก็เป็นเพราะว่าถ้ามาวันธรรมดาเนี่ย คือมันดูเหมือนเจ๊งแน่นอน อ๋อ คือแบบทีวีมันเหลือเยอะมากเลยนะ ใครอยู่ฮิวสตัน ถ้าดูคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่า Best Buy ที่ฮิวสตันโดยเฉพาะตรงแกลเลอเรียครับ ยัง busy อยู่หรือเปล่า คนยังล้นอยู่หรือเปล่านะครับ ปีนี้คือผมไม่ได้ไป Black Friday ที่ Best Buy สาขานั้นในฮิวสตันมานานมากแล้วนะ มันไม่เหมือน Black Friday นะน้องดี
ใช่
คือถ้าย้อนกลับไปช่วงสมัยก่อนโควิดเข้าเนี่ย Best Buy คนจะประมาณเนี้ยในในวันแบบทั่ว ๆ ไปธรรมดาธรรมดา แต่นี่ Black Friday นะเว้ย
Black Friday มีแค่นี้
เออ ถือว่าน้อยมากนะ Black Friday ถ้ากดคนแค่เนี้ย ทั้ง สาม สาขาที่เราไปนะ ของ
ทีวีเต็มเลย
เหลือเต็มเลย <laughs> สมัยก่อนตอนอยู่ที่ฮิวสตันนี่คือต้องแย่งของอะมานี่คือแบบของแทบไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้เดินชิวเลยเหมือนเหมือนเหมือนวันปกติอะที่ไม่ใช่ Black Friday ของเต็มไปหมดไปน้องดี
แต่แปลกนะลายยาวมาก
ใช่ไหมน้อยถือว่าน้อยนะ
ใช่ อืม
ไปเราจอดรถไว้ตรงนู้น สรุปเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเป็นลูกค้า Best Buy มายาวนานนะครับ เป็นเป็นห้างที่ผมชอบมาเดินมาก ปัจจุบันเนี้ยปี สองพันยี่สิบห้า คือจำนวนคนที่เห็นในคลิปเนี้ยคือวันธรรมดาของ Best Buy สมัยก่อน แต่นี่ Black Friday นะเว้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กด follow subscribe ให้พี่เชโลค่ะ เชโลชัน channel.